สวัสดีพี่น้อง FC วันนี้จะมาดูป๋ายูนเช็คไก่ครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ให้น้ำมันเฉยๆวันนี้ไหม
ให้น้ำ
ให้น้ำเฉยๆวันนี้ พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาบ่มีงานทำ
บ่มีงานทำ ซ่อมน่วมไว้
ติดตามเลยครับว่าไก่ชนน่ะ พี่น้องติดต่อไปกี่ตัวแล้ว เดี๋ยวจะไปดูในฟาร์มอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง วันนี้ป๋าเปิดสุ่มไว้รอเลยครับ นี่ครับ ใครชอบตัวไหนก็ดูเลยครับพี่น้อง ใครชอบตัวไหนก็ดูเลยครับ นี่จัดเต็มเลยครับวันนี้ ป๋ามัวแต่ให้น้ำไก่อยู่ครับ เลยมาเดินมาดูก่อน ว่าตัวไหนตัวไหนครับ นี่จัดเต็มเลยครับ ใครสนใจตัวไหนก็มองไว้เลยครับนี่ โทรมาหาป๋าได้เลย เจ้าของค่ายเพชรแข้งทอง ปล่อยไปหลายตัวแล้วครับนี่ เหลือไม่เท่าเก่าแล้ว ปล่อยไปหลายตัวแล้ว นี่ครับ สีไหนใครชอบสีไหนก็มองไว้เลยครับ ป๋าปล่อยทุกตัวครับ ได้ราคาป๋าปล่อยทุกตัวเลยครับ ตัวนี้ก็ นี่ครับ จากตัวไหนมีไฟเราก็ไม่รู้หรอกครับพี่น้อง ต้องรอถามเจ้าของครับ เจ้าของจะรู้ครับว่าตัวไหนมีไฟไม่มีไฟ นี่ครับ ขนาดแปลกหน้านะครับ มันไม่ตื่นเลยครับ ไก่คุ้นเป็น ไอ้ตัวนี้ขันอย่างดีนะครับนี่ ตัวนี้คือจะเตะเก่งครับพี่น้อง ตัวนี้ขันอย่างดีครับ นี่ครับ ไหนลองเปิดดูที่เป็นยังไง นี่ครับ ขันอย่างดีเลย ดูอะไรนี่ ขัน ตัวอื่นไม่ขัน ขันตัวเดียวเลยครับ ขันอย่างดีเลยนี่ ดูทรงมันไว้ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ขัดเมื่อวานครับ ตัวนี้ขัดเมื่อวาน ขัดไปแล้วครับ เหลือแต่ทรงทางนี้ยังไม่ได้ขัดครับ อันนี้ไก่ใหม่ครับพี่น้อง ทางนี้ไก่ใหม่นะครับ ไก่ใหม่ครับ มีแต่ไก่ใหม่เลยครับทาง ดูพี่น้อง ดูลีลามันไว้ครับ สนใจก็ติดต่อป๋ายูนเลยครับ เบอร์โทรมีแล้วนะครับ มีแต่บักโอกๆเลย ซุ้มนี่เลี้ยงไว้ชนครับ เลี้ยงไว้ยังไม่ได้ซ้อมแดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ป๋าเอาไก่มาตากแดดแล้ว ให้ลูบน้ำไก่ก็เอาไก่มาตากแดด
อ้าว
ฟาดเที่ยง ฟาดเที่ยง
เดี๋ยวมันจะถ่ายท้องให้มัน
ถ่ายท้องวะติ อ๋อ มันก็จะได้แข็ง
ซ้อมแล้วก็ถ่ายท้องให้ เดี๋ยวจนคู่นั้นมันซ้อม ซ้อมอยู่คู่แม่นบ่ ที่ เออ ไป
นี่ครับ ป๋าพามาดู มาดูฉายาแต่ละตัวครับ
บ่ไหว บ่ไหว
พอเห็นเจ้าของแล้วขันเอา ขันเอาครับพี่น้อง
ขันเอา ขันเอา
ในตัวไหนดังกว่าหมู่ ตัวไหนดังกว่าหมู่
ตัวดังกว่าหมู่ หมดแล้ว ปล่อยมันแล้ว
อ๋อ ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยมัน
อันนี้ให้อาหารยัง
ยัง พอได้ซ้อมไก่คู่นั่น แต่ว่าท่าน อ๋อ ว่าท่านให้อาหาร นี่กำลังสิเริ่มให้อาหาร
กำลังจะเริ่มให้อาหารเที่ยง
เออ
อ๋อ
อาหารเที่ยง มันกำลัง แต่พอมัน
นี่ได้ซ้อมกันจักทียังนี่ ที่เหลือนี่ ในสุ่มนี่
ซ้อมคัดไว้เบิดแล้ว
คัดไว้หมดแล้ว
เออ ซ้อมคัดไว้เบิดแล้ว มีแต่
แต่ยังไม่ได้ลงสนาม
เออ ถึง
แต่ยังไม่ได้ลงสนามจริง
ถึงวันเขาชนก็จะออกไประนองเนี่ย ตัวนี้
อ๋อ จะไประนอง ตัวนี้จะไประนอง
เออ มีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
ตัวนี้ อันนี้ไอ้อะไร ประดู่นี่
เออ
นี่ถือว่ามันขันดี คือจะเก่งอยู่ตัวนี้
ไอ้เขียว เขียวสด
ไอ้เขียว เขียวประดู่นี่
ไอ้เขียวสด มันเขียวสด
อ๋อ เขียวสด อ๋อ จะออกไปออกระนอง
ตัวนี้ไอ้ดาว
ตัวนี้อะไรนี่
ดาว
ไอ้ดาว
นี่ดาว
นี่ครับพี่น้อง ไอ้ดาว ไอ้ดาว
อันนี้ตองอู
ไอ้ดาว
นี่ตองอู
ในตองอู
นี่ตองอู
อันนี้ตองอู
อันนี้ อันนี้น้อย
นี่ครับ ไอ้ตองอูครับ
เออ
ไอ้ตอง นี่ออกยังนี่ ออกสัก
มันได้สองไฟแล้ว
อ๋อ ออกสองไฟแล้ว อ๋อ ไอ้ตองอูออกสองไฟแล้วพี่น้อง
ชนแข็งแล้วล่ะ แต่ว่า
แข็งแล้วนี่
ยังไม่
ชนมาสองไฟแล้วให้มันพัก
เออ
แล้วอันนี้ได้ออกบางยัง ไอ้เขียว ไอ้อะไรเขียวสดนี่
ตัวนี้ยังไม่ไปไฟนอก ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ไปไฟนอกเลย
ไปไฟนอก แต่ว่าซ้อม
ซ้อมได้ ซ้อม
ซ้อมแข็ง
ซ้อมขัดเฉยๆ
แบบไล่แข็งมันน่ะไปสองไก่แล้ว แต่ว่ายังไม่ออกนอก
แล้วไอ้ตัวนี้เด้ ตัวนี้คืออะไร
ตัวนี้ไอ้แมงแดง แมงแดง
อ๋อ อันนี้เนี่ยได้ออกบางยังนี่ ไปสนามจริงยัง
ตัวนี้ก็สองไฟแล้ว
อ๋อ ไปสนามจริงแล้วได้สองไฟ
ตัวนี้สองไฟ นี่ไก่มันลอยเลย
เนี่ยออกไปสองไฟแล้ว
เออ โอ้ 2 โล 7
2 โล 7
2 โล 7 ไก่มันเก่งลูกหน้าตัวนี้ เก่งลูกหน้า แล้วก็มัน
เอ้ย ตัวนี้ดิ
เป็นม้าล่อ
ตัวนี้ดิ
ไอ้นี่
ตัวนี้ได้ออกจากไฟยังนี่
ได้ไฟเดียว
ได้ไฟเดียว
ไก่ใหม่
เออ ไก่ใหม่
ไก่ใหม่ แต่ว่าซ้อมอยู่ตามนี่สามสี่ครั้งแล้วล่ะ แต่ว่ามันเจ๋งก็เลยจับคัดเอาไว้
คัดไว้ก่อน
ที่ว่าไม่ผ่านก็
รอไปสนามจริง
ที่ว่ามันไม่
ก็เหลือไม่หลายแล้วนะ เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือ 10 กว่าตัวเอง
หนึ่ง สอง สาม
เหลือ 10 กว่าตัวเอง เมื่อก่อนตั้ง 20 กว่าตัว
11 12 13 14 15 16 17 18
นั่นแหละ เหลือ 10 กว่าตัว
เหลือ 18 มันก็ 20 พอดีครับ
อ๋อ 20 ตัวพอดี
ในส่วนที่ว่าคัดไว้ 20 เนาะ ที่เหลือก็อยู่นั่นแหละ เหลือประมาณ 30 สุ่มเนาะ
เหลือ 30
ประมาณ 30 สุ่ม
ปล่อยไปแล้วจักตัว ปล่อยไปแล้วจักตัว
โอ้ ปล่อยวันนั้นแปด ต่อมาก็สี่ สี่ตัว เอาไปราชบุรีสอง แล้วก็ไปเพชรบุรีสอง เป็นสี่ ที่นี่ก็ ที่เหลือเขาก็โทรมาสั่งไอ้ มาจากอะไร ลำพูนดิ
มาจากลำพูน
ลำพูน เออ
อ๋อ
มาจากลำพูน
เขาจองตัวไหนจากลำพูน
เขาว่าอยากได้ไก่ล่วงหน้า
เขาจองตัวไหนไก่ลำพูน ไอ้คนลำพูน
เขาหาไก่พม่า อ๋อ ไก่ล่วงหน้าจัดๆ นะ
อ๋อครับ ไก่พม่าล่วงหน้าจัด
ๆ ล่วงหน้าจัดๆ ไอ้เอ ตัวนี้เอ เอน้อย เอน้อยเนี่ย ไอ้เอน้อย อันนี้หางเหล็กที่ว่าพ่อไก่นะ พ่อไก่
อันนี้เอาไว้เป็นพ่อไก่
เออ เป็นพ่อไก่ มันชนหลังสวนมา ก็เลยมัน พอดีตีนมันบวมก็เลยให้มันหยุด เพราะว่ามันห้าไก่แล้ว
อ๋อ ห้าไก่แล้ว
มันชนะมาห้าไฟต์แล้ว
อ๋อ
ก็เลยเอาทำเป็นพ่อไก่นี่
อ๋อ เลยว่าทำเป็นพ่อไก่ ไอ้ทางนี้เด้นี่
นะ
ทางนี้เด้
ตัวนี้มันก็ชนะมา ตัวนี้ไก่เชิงไทยนะ
อ๋อ ไก่เชิงไทย
เป็นป่าก๋อยนะ เป็นป่าก๋อย
ชนะกี่ไฟต์
ไม่ค่อยได้คู่ ก็เลยเอาตั้งเลี้ยงไว้เฉยๆ หรอกๆ
อ๋อ ปั๊มไว้เฉย
อย่าให้มันขาด ให้มันมีสายพันธุ์
แล้วตัวนี้ดิ
ตัวนี้ไอ้ ตัวนี้มันถ่าย แล้วมันก็
อ๋อ ยังไม่ออกเลย
มันชนะสามไฟต์พอดี อ๋อ ไฟต์ที่สี่จะออก ขนมาหลุดพอดี ก็เลยจอดให้มันขนมันเต็มก่อนนะ อ๋อ ขนปีกมันกำลังถ่ายนะ
อ๋อ
กำลังถ่ายเนี่ย
ครับ
กำลังถ่ายยังไม่สุด ชนะไปสามไฟต์แล้ว ไฟต์ที่สี่จะออก พอดีขนมาถ่ายก็เลยหยุด
แล้วทางนี้เด้
ตัวนี้เทาเงิน ตัวนี้เทาเงิน
เทาเงิน
เออ
เทาเงินได้จักไฟต์แล้ว เทาเงินนี่
โอ้ เทาเงินนี่มันจัดทั้ง มันเป็นไก่สอง ไก่ผ่าลูกครึ่งนะ
อ๋อ ไก่ลูกครึ่ง
มันจะเป็นเชิงพม่าครึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นเชิง ไก่เชิงครึ่ง แม่เชิงพ่อพม่านะ
อ๋อ พ่อพม่า
ก็เลยเรียกว่ามาผ่านะไก่มันลูกครึ่งนะ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเปรียบเทียบกับคนก็คือแม่ไทย ผัวฝรั่ง
อ๋อ
<laughs> เป็นไก่ลูกครึ่ง
แล้วตัวนี้เด้นี่
ไอ้ตัวนี้มันไก่ใหม่เพิ่งจะเริ่มจับมา
อ๋อ ไก่ใหม่ ยังซ้อมยังนี่ ซ้อมยัง
ซ้อมสองครั้งแล้ว
อ๋อ
ถือว่ามันก็ลูกหน้าก็จัดใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันยังนิ่มนะ ยังอ่อนอยู่นะ
มันยังไม่แข็ง
เออ ยังไม่แข็ง ไก่ก็เลย
มันยังไม่แข็ง
อ๋อ คัดว่าแผลมันดีก็เลยจัดคิวเอาไว้วะ
อ๋อ
เผื่อเราจะซ่อมเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ให้มันแข็งนะ
สรุปว่า FC นี่เอาไปจักสุ่มละ
แปด แปด เก้า 10 11 12 สุราษฎร์แปด ราชบุรีสี่ แล้วก็เอาเพชรบุรีสองที่
อ๋อ หก เป็นเท่าไหร่ 14 ตัว
แปด
14 สุ่ม
เออ 14 แล้ว
ออกไป 14 แล้ว
เออ 14 สุ่ม อ๋อ ยังเหลืออีก จะคัดให้เขาอยู่นี่ เขา
อ๋อ เขาโทรมาคัดอยู่แล้ว เขาโทรมาให้คัดให้อยู่
ให้คัดให้
อ๋อ
เขาอยากได้พม่าลูกหน้าจัดๆ นะ
อ๋อ จากไหน จากลำพูนใช่ไหม
เออ ที่ลำพูน
แล้วมียังอ่ะ มียังอ่ะ
เพชรบุรีก็อยากได้เหมือนกัน แต่ยังเขาเอาไปสองแล้ว ยังเหลืออีกสองตัว
ไม่ ลำพูนที่ว่าอยากได้พม่าจัดๆ นั่น ได้ยัง เจอยัง
ยังจัด ยังไม่ได้เตะให้เขา ยังไม่ได้คัดให้เขาอยู่
อ๋อ ยังไม่ได้คัดให้
เพียงแต่ว่ารับโทรศัพท์เขา ได้คุยกับเขาไว้แล้ว ก็เลยว่าเดี๋ยวจะคัดให้นะ
อ๋อ
แต่มันก็หาที่เขาสั่งมันต้องการว่าคือต้องการรอยเท่านั้นเท่านี้นะ
อ๋อ คือต้องการจักโลจักโลเงี้ยนะ
เออ จักโลจักโล อ๋อ แบบว่า 2 โล 7 หรือ 2 โล 8 คำว่ามันจะเป็นรอยเตี้ย อาจน้ำหนักเท่ากันกับความสูงความเตี้ยมันไม่เท่ากันนะ
อ๋อ
น้ำหนักเขาต้องการว่าคือต้องการอยากได้รอยสูงๆ กับตัวนี้มันรอยสูงอยู่นะ
ก็นั่นแหละ ขันดีเก่ง น่าจะเก่ง
แต่ลูกนี่ตัวนี้ก็ โอ้ ลูกหน้าจัดเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ ครับ
พอลูกหน้ามันคือเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง สี่ห้าพึงนั่น
อ๋อ
เนี่ย ก็จัดลูกหน้าเหมือนกัน
ครับ
สายพันธุ์มันดี มันเป็นพม่า แต่ว่าตัวนี้มันออกเชิงพม่าล่อนะ พม่าล่อ ล่อไม่กว้าง ล่อซิ่ง ล่อ พอเตะปุ๊บมันก็วิ่ง วิ่ง พอเขาเตะมาปุ๊บมันวิ่ง ล่อ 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 สองรอบ มันก็กลับตบ ตบลงกลับไป เออ เขาเรียกว่าล่อ ล้อซิ่ง ล้อไม่กว้างนะ มันเป็นเทาเงิน
เช็คดูแล้วว่าไก่ก็ ตอนนี้ขัดเรื่อยๆ ครับพี่น้อง
ขัด
ครับ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับ ถ้าคนไหนที่คนมีความรักไก่ก็อยากสนใจกับการเล่นไก่ชนอะไรอย่างนี้ก็โทรมาที่เบอร์ผมก็อยู่นั่นแหละ อยู่ในที่ยูทูบนะ